ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตให้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับหรือช่องทาง ไลน์ นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับเข้ามาสั่งซื้อใน ไลน์ หรือมาพูดคุยเพิ่มเติมใน ไลน์ ได้นะครับครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้ก็จะเริ่มเป็นในส่วนของตัวมีดแล่นะครับก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมีดแล่ขนาดพิเศษนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ความยาวใบมีดเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ ปกติตัวที่เราจำหน่ายอยู่นะครับจะเป็นตัวใบความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับตัวนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นความยาวเจ็ดนิ้วนะครับก็เลย ก่อนส่งลูกค้านะครับก็เอามารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับตัวนี้นะครับ ใบยาวพิเศษเจ็ดนิ้วนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ลายสวยงามนะครับ รัดให้ด้วยหวายนะครับ ให้เห็นชัดๆทุกรูขุมขนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ชมด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับตัวนี้นะครับคมกริบนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ ใช้แล่ใช้เฉือนใช้หั่นนะครับดีมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ เจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่สามมิลนะครับตัวนี้นะครับ คมๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวชมกันชัดๆนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บนะครับ ด้ามเขาควายนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวปอกนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ รัดให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ ในส่วนของตัวด้ามจับนะครับ เป็นด้ามเขาควายนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ชมด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ หก นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ สันหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ เหล็กผานรถไถตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟสองรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้ยังว่างอยู่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ